กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ซึ่งพระองค์นี้ผมก็เคยลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ท่านผู้ชมชมพิมพ์ก่อนนะครับว่า พิมพ์ขององค์นี้นะครับ พิมพ์บล็อกนี้จะมีความสวยงามเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ จะคล้ายกับพิมพ์ของพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แต่ จะแตกต่างกันที่พระเศียรนะครับ องค์นี้จะกลมมนเหมือนพริกไทยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ ก็คล้ายๆเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แต่จะไม่เหมือนนะครับ ลักษณะเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็ อกล่องนะครับ อกวีนะครับ อกวีนี่นะครับ อกวีแล้วก็จะมีร่องย่านกลางนะครับ นี่ครับดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพระเกศจะ มีการทะลุซุ้ม ขึ้นมานะครับ จะหลดตรง ขอบขององค์พระนะครับ ส่วน ขอบนี้นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลัง จะเป็นหลังเรียบนะครับ แล้วก็ จะมีคราบของพวก สันนิษฐานว่าเป็น น้ำมันตังอิ้วนะครับ คลายตัวออกมานะครับ ท่านผู้ชมครับดู พระเกศองค์นี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าพระเกศขององค์นี้นะครับ คล้ายๆว่ามีการพาดนะครับ ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมกันนะครับ ส่วนตัวผมเห็นอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นลักษณะใดก็ ตอบลงมาที่ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ คือต่างคนต่างความคิดนะครับ จะได้ศึกษาไปร่วมกันนะครับ นี่นะครับ ดู ลักษณะของ พระเศียรจะเห็นหูซ้ายข้างเดียวนะครับ ของบล็อกนี้นะครับ แล้วก็บริเวณ ลำพระองค์นะครับ จะเป็นคล้ายๆรูปตัว V นะครับ เรียกว่าอก V นะครับ นี่นะครับ หรือว่า ตามตำราครูบาอาจารย์ก็จะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ นี่ครับ ซอกแขนจะลึกนะครับ ซอกแขนของบล็อกนี้จะลึกองค์นี้จะลึกมากลำแขนนี่จะมีความสวยงามเห็นไหมครับ พิมพ์นี้สันนิษฐานว่า เป็นของช่างหลวงแกะอย่างแน่นอนนะครับ พิมพ์ช่างหลวงนะครับสันนิษฐานว่าเป็นพระ ยุคกลางถึงยุคปลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นำมาให้ท่านผู้ชม ผมเอาพระมานะครับ อาราธนามาให้ท่านผู้ชมได้ ชมให้ชัดๆนะครับอีกครั้งนะครับ มีความสวยงามนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นก้อนของมวลสารนะครับ นี่ครับก้อนมวลสาร เรามาดูด้านข้างกันบ้าง โอ้โหสวยนี่ครับ ลักษณะการเป็นการ ตัดขอบนะครับพระจะใช้ตอกตัดนะครับ นี่ครับเป็นการตัดขอบ นี่ก็จะเป็น ด้านข้างเห็นชัดไหมครับเห็นนะครับ นี่ครับ ฝากท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วน นี่นะด้านหลังนะครับด้านหลังนี่จะ เห็นคราบพวก น้ำมันตังอิ๋วปกคลุมผิวพระนะครับเนื้อพระจะเป็นเนื้อปูนสุกนะครับ นี่นะครับ เนื้อพระลักษณะนี้นี่เป็นเนื้อปูนสุกนี่นะครับลักษณะแบบนี้เนื้อปูนสุก นะครับไม่ต้อง ว่าคิดแบบว่าเป็นเนื้อปูนดิบหรือปูนอะไรครับลักษณะเนื้อแบบนี้ผมเคยลงไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับเนื้อปูนสุก 100% ครับนี่นะครับ นี่ ลักษณะเนื้อฉ่ำนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าพระใหม่หรือเปล่า พระองค์นี้ไม่ใหม่นะครับเป็นพระเก่านะครับ เหมือนกับพระที่เป็นพระเก่าเก็บนะครับ ดูความเก่านะครับดูธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ความเก่าธรรมชาติรูพวกรูพุน พวกมวลสารที่ยุบเป็นโพรงเป็นโพรงเข้าไปนะครับนี่ครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับ พิมพ์คมชัดนะครับสวยสวยงามเลยทีเดียวครับ นี่นะครับคราบตังอิ้วนะครับลักษณะเนื้อจะฉ่ำนะครับดูภายนอกจะแห้งนะครับแต่เมื่อเราส่องดูเนื้อจะฉ่ำแต่มีความแก่งความหนึกนะครับ เนื้อนี่ละเอียดเฉพาะองค์นี้นี่ เท่าที่ผม ศึกษาพระมาแล้วก็เห็นพระสมเด็จมาแต่ละองค์แต่ละพิมพ์ องค์นี้ที่ผมเห็นเป็น องค์นี้นะครับ เฉพาะองค์นี้องค์เดียว เนื้อละเอียดมากนะครับ ละเอียดที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นเนื้อละเอียดขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อละเอียดมากนะครับ นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับผมขอกราบสวัสดีครับ